เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันพุธที่ 19 กุมภาพันธ์ 2025 หัวข้อ ยาห์เวห์นิสสี พระเจ้าทรงต่อสู้เพื่อท่าน ข้อพระคำหลัก อพยพ บทที่ 14 ข้อที่ 14 14 พระยาเวห์จะทรงรบแทนท่านทั้งหลาย พวกท่านจงสงบอยู่เถิด อ่านพระคัมภีร์ อพยพ บทที่ 14 ข้อที่ 21 ถึง 31 21 โมเสสยื่นมือออกเหนือทะเล และพระยาเวห์ก็ทรงบันดาลให้ลมตะวันออกพัดโหมไล่น้ำทะเลตลอดคืน ทำให้ทะเลกลายเป็นดินแห้ง และน้ำแยกออกจากกัน 22 ชนชาติอิสราเอลก็เดินผ่านกลางทะเลบนดินแห้ง ส่วนน้ำนั้นตั้งเป็นเหมือนกำแพงสำหรับพวกเขาทั้งทางขวาและทางซ้าย 23 คนอียิปต์ก็ไล่ตามพวกเขาเข้าไปกลางทะเล ทั้งม้าและรถรบและพลม้าทั้งสิ้นของฟาโรห์ 24 เวลาเช้ามืดพระยาเวห์ทอดพระเนตรลงมาจากเสาเพลิงและเสาเมฆทรงเห็นทัพอียิปต์ ก็ทรงบันดาลให้ทัพอียิปต์เกิดโกลาหล 25 พระองค์ทรงทำให้ล้อรถฝืดจนแล่นแทบไม่ไหว คนอียิปต์จึงพูดกันว่า ให้เราหนีจากคนอิสราเอลเถิด เพราะพระยาเวห์ทรงต่อสู้กับคนอียิปต์เพื่อพวกเขา 26 จากนั้นพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงยื่นมือออกเหนือทะเล เพื่อให้น้ำทะเลไหลกลับคืนมาท่วมคนอียิปต์ ทั้งรถรบและพลม้าของพวกเขา 27 โมเสสจึงยื่นมือออกเหนือทะเล พอรุ่งเช้าทะเลก็ไหลกลับดังเดิม คนอียิปต์พากันหนีกระแสน้ำ แต่พระยาเวห์ทรงสลัดคนอียิปต์ลงกลางทะเล 28 น้ำก็ไหลกลับท่วมรถรบและพลม้า คือกองกำลังทั้งหมดของฟาโรห์ซึ่งตามพวกเขาเข้าไปในทะเลไม่เหลือสักคนเดียว 29 ส่วนชนชาติอิสราเอลเดินไปตามดินแห้งกลางท้องทะเล น้ำตั้งขึ้นเหมือนกำแพงสำหรับพวกเขาทั้งทางขวาและทางซ้าย 30 ด้วยเหตุนี้ในวันนั้นพระยาเวห์โปรดช่วยให้คนอิสราเอลรอดจากเงื้อมมือคนอียิปต์ คนอิสราเอลเห็นศพคนอียิปต์อยู่ที่ชายทะเล 31 อิสราเอลเห็นกิจการใหญ่ ซึ่งพระยาเวห์ได้ทรงทำต่อคนอียิปต์ ประชากรก็เกรงกลัวพระยาเวห์ พวกเขาเชื่อถือพระยาเวห์และเชื่อโมเสสผู้รับใช้ของพระองค์ เนื้อหา อพยพ บทที่ 17 ข้อที่ 15 15 โมเสสจึงสร้างแท่นบูชาเรียกชื่อว่ายาเวห์นิสสี พระเจ้าต่อสู้เพื่อลูกๆของพระองค์เมื่อใดก็ตามที่พวกเขาถูกคุกคาม ในวิวรณ์ 12 เมื่อซาตานเริ่มก่อจลาจลในสวรรค์ พระเจ้าไม่ขยับนิ้วแม้แต่น้อย พระองค์เพียงปล่อยให้มิคาเอล หัวหน้าทูตสวรรค์ จัดการกับสถานการณ์นั้น อย่างไรก็ตาม เมื่อเป็นเรื่องลูกๆของพระองค์ พระองค์ทรงลุกขึ้นเพื่อปกป้องพวกเขา พระเจ้าจะทำให้ศัตรูของท่านที่ลุกขึ้นต่อต้านท่านถูกโจมตีต่อหน้าท่าน พวกเขาจะออกมาต่อต้านท่านทางหนึ่งและหนีไปต่อหน้าท่าน7ทาง เฉลยธรรมบัญญัติ บทที่ 28 ข้อที่ 7 7 พระยาเวห์จะทรงทำให้ศัตรูผู้ลุกขึ้นต่อสู้ท่านพ่ายแพ้แก่ท่าน เขาจะออกมาต่อสู้ท่านทางเดียว และหนีจากท่าน7ทาง พระคัมภีร์ข้างต้นกล่าวว่า พระเจ้าจะกระจายศัตรูที่ลุกขึ้นต่อต้านท่านใน7ทิศทางที่แตกต่างกัน เมื่อใดก็ตามที่ลูกหลานของพระเจ้าถูกคุกคามโดยศัตรู พระองค์จะลุกขึ้นมาปกป้องพวกเขา หลายปีก่อน ผู้นำทหารในไนจีเรียต้องการทำการปฏิวัติล้มล้างประธานาธิบดีที่เป็นพลเรือน เขาปรึกษาเป็นการลับภายในกับที่ปรึกษาบางคน และพวกเขาบอกว่ามีชายคนหนึ่งในค่ายทรงไถ่ของพระเจ้า ปัจจุบันคือเมืองแห่งการทรงไถ่ของพระเจ้า ซึ่งคำอธิษฐานของเขาจะไม่ให้การปฏิวัติประสบความสำเร็จได้ ผู้นำทหารจึงสั่งให้ทหารมาจับกุมผม ในสมัยนั้น เมื่อใดก็ตามที่ทหารจับกุมใครก็ตาม คนคนนั้นไม่น่าจะกลับมาอย่างปลอดภัย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับผม ผมได้ทราบถึงแผนการนั้น และพูดตามตรง ผมเกรงกลัว ผมออกไปอธิษฐานในคืนนั้น และหลังจากสรรเสริญพระเจ้าไม่กี่นาที ฉันก็พูดว่า พระเจ้า พระองค์ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือ และพระเจ้าก็ตรัสว่า อย่ากังวลเรื่องนั้น เราได้จัดการเรื่องนี้แล้ว ในวันศุกร์ ระหว่างการนมัสในพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์บอกทุกคนให้อวยพรปีใหม่ให้กันและกัน แม้ว่าเราจะอยู่ในเดือนมิถุนายน ก็ทำตามที่พระเจ้าสั่ง และในวันจันทร์ ทั้งประเทศก็ได้ยินข่าวว่าผู้นำทางทหารผู้บัญชาการสูงสุดนั้นได้เสียชีวิตแล้ว พระเจ้าทรงลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อผม และผมก็ไม่ได้ขยับนิ้วด้วยซ้ำ ผมประกาศในนามของพระเยซูว่าใครก็ตามที่วางแผนล้มท่านก็จะล้มเหลวและล้มลง แผนการของศัตรูจะไม่ประสบความสำเร็จกับท่านในนามของพระเยซู ท่านที่รัก ไม่มีอาวุธใดที่สร้างขึ้นเพื่อต่อต้านท่านจะประสบความสำเร็จได้ อิสยาห์บทที่ 54 ข้อที่ 17 17 อาวุธทุกชนิดที่ทำขึ้นเพื่อต่อสู้เจ้าจะไม่ชนะ และเจ้าจะพิสูจน์ว่าลิ้นทุกลิ้นที่ลุกขึ้นต่อสู้เจ้าในการพิพากษานั้นชั่วร้าย นี่คือมรดกของบรรดาผู้รับใช้ของพระยาเวห์และการให้ความยุติธรรมต่อพวกเขานั้นมาจากเรา พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ ทั้งนี้เพราะพระเจ้าเป็นธงของท่าน พระองค์คือยาเวห์นิสสี เมื่อผู้คนรวมตัวกันต่อต้านท่าน อย่าวิตกกังวล แต่จงพักในพระเจ้า ผู้ทรงเป็นผู้ปกป้อง ผู้ป้องกัน และที่หลบภัยของท่าน เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงต่อสู้เพื่อชาวอิสราเอล และเอาชนะชาวอามาเลกในอพยพบทที่ 17 พระองค์จะต่อสู้เพื่อท่าน พระองค์จะทรงช่วยลูกๆของท่านจากมือของศัตรูและรักษาทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับท่าน ประเด็นการอธิษฐาน พระบิดา ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเป็นธงนำของข้าพระองค์และทรงต่อสู้เพื่อข้าพระองค์